สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาแกะของจาก Shopee นะครับ นี่เลย611 บาทนะครับ วันนี้จะมีเรื่องน่าเศร้าเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนข้างในคืออะไร นี่ผมสั่งมาก็ไม่ใช่ของดีอะไรหรอกนะครับ ก็จะเป็นของปกติเลยโอเคเรามาดูกันว่ามันคืออะไร นี่เลย คืออะไรเอ่ย ใครรู้มั้งครับ นี่ก็คือตัวแปลง SSD นะครับ ตัว NVMe ท้าความก่อนเลย ก่อนที่เราจะสั่งซื้อตัวนี้นะฮะ นี่เลยครับ ไปได้โปรโมชั่นของ Shopee นะฮะ ได้ตัว WDSN 550 ตัวนี้นะครับ จากราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ ลดมาเหลือ 2,690 นะครับ รวมค่าส่งแล้ว อันนี้นะครับ จะเอามาใส่โน้ตบุ๊กนะครับ แทนตัว NVMe ตัวเก่านะครับโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ แทน NVMe 512 GB นะครับ ที่มี Optane อยู่ในตัวนะครับ พอดีผมถอดเนี่ย ผมถอดตัวเนี้ยใส่เข้าไปในโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ แล้วทีนี้โน้ตบุ๊กบูตไม่ขึ้นครับ เกิดโลโก้ ASUS ค้างนะครับ ผมก็เลยได้ทำการไปหาช่างที่ผมซื้อโน้ตบุ๊กมานะครับ ในเมืองกาญ และทีนี้ผมก็ไปให้เขาใส่ดูนะครับ เขาก็บอกว่าตัวนี้ไม่ support นะครับ ซึ่งเราซื้อมาแล้วกะว่าจะเอาตัวนี้นี่มาแปลงใส่ M.2 ตัวที่อยู่ในโน้ตบุ๊กเพื่อใช้ แล้วก็เอาตัวนี้ไป Start Windows แล้วก็ไว้ backup ข้อมูลในเครื่องนะกลับกลายเป็นว่าเราต้องเอาตัวนี้นะครับมาใช้เป็น External SSD แทนนะครับ ก็เลยเครียดนิดหน่อยสำหรับใครนะครับที่ซื้อโน้ตบุ๊ก ASUS ไปนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับว่าให้ซื้อตัว WD เนี่ยกลัวจะบูตไม่ติดแบบที่ผมเป็นครับ ASUS TUF Gaming ก็เป็นนะครับ ทางร้านบอกว่าเคยมีคนซื้อSSD ของ WD มาใส่แล้วก็บูตค้างโลโก้เหมือนกันครับ โอเค ทีนี้เรามาดูข้างในอันนี้ดีกว่าตัวแปลงว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เครียดเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ราคาที่ถูกนะฮะ ถึงจะไม่ได้อะไรมากนะฮะ packaging นะครับ ดูสวยงาม สวยงามมากครับ นี่มีการเล่นแสงเล่นนิดหน่อย นี่นะฮะ ตรงหัวก็จะเป็น Type C นะครับ ดีงามนะฮะ ตูดก็เป็นที่ไขน็อตนะฮะ ไม่มีอะไร โอเค แล้วก็มีตัวสาย C2C มานะฮะ 1 เส้นนะฮะ อันนี้ แบบนี้เลย 1 เส้น โอเค แล้วก็จะมีตัวไขควงอันกระจิ๋วมาให้ครับ 1 อัน ในที่เราสั่งมา 600 กว่าบาทนี่ก็มีนี่เลย 3 อันนี้ เดี๋ยวเรามาลองใส่กัน แล้วก็มาดูข้างในตัว NVMe ตัวนี้นะฮะว่ามีอะไรบ้าง ผมแกะไปแล้วนะฮะรอบหนึ่งเฟลเลยจะทำคลิปใส่ซะหน่อย เรียบร้อยเลย อดเลย ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็มีตัว NVMe เรา ผมซื้อตัว1 เทราไบต์มาเลยนะครับนี่โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยดีกว่า อย่างแรกนะฮะเราก็ต้องไขน็อต น่าจะไม่มีคู่มือซะด้วย มาลองไขมุมนี้ก่อนเลย ตรงด้านที่มี Type C นะฮะ ไขออก 2 ตัว ไขแล้วก็เก็บน็อตให้ดีๆนะครับ หายแล้วก็จะยุ่งใหญ่ โอเคออกมาแล้วฮะ อ๋อ นี่เลยครับ ออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โอ้ ข้างในก็โอเคเลยนะครับ packaging โอเค 600 กว่าบาท เมืองไทยขายอยู่ประมาณ 900 กว่าบาทนะครับ ทางบริษัทดังๆนะฮะ ที่ขายกันในประเทศไทย นี่ไปได้ของจีนมา ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า มาลองดู เราก็ไขน็อตนะฮะ ที่ติดอยู่ครับ ที่มีรหัสว่า 2280 นะครับ ก็คือความยาวของตัว SSD นะครับ 2280 แล้วก็เอา SSD เราใส่เข้าไปนะฮะ จะดังปึ๊กอย่างนี้ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เราจะเพเยออยู่อย่างนี้ แล้วก็บีบเข้าไปเปาะ แล้วก็น็อตที่เราไขออกมาเมื่อกี้นะฮะ ไขกลับเข้าไป ปึ๊ก เอาแค่พอมือนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปรูเดิม ม็อบ โอ้โห เป็นการทำที่เรียบง่ายมากนะฮะ ไม่มีอะไรเลย นี่ มีเสียงหลวมนะฮะ ถ้าใครมีตัวซิลิโคนที่เป็นแผ่นแปะก็น่าจะเอามาแปะได้นะครับ ช่วยกันระบายความร้อนเพื่อนี่นะครับสองฝั่งนะฮะ แต่ผมไม่มีเลยก็เลยไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อย อยู่ในนี้แล้ว ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จไปแล้ว เมื่อกี้เราไปนั่งมุมนู้นแล้วเราเสียบโน้ตบุ๊กมัน พอดีมันแคปหน้าจอไม่ได้ครับ ก็เลยจะมา test speed ให้ดู โอเค เดี๋ยวเราลองมาเสียบที่คอมเราเลยดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสียบขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เสียบขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็น eject USB to PCI bridge นะครับ ก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะฮะ ความเร็วพอได้นะฮะ ถามว่าหายไปจากตัวกล่องเยอะไหมก็นี่เลยครับ หายไปโคตรเยอะเลยครับ ในกล่อง 2,400 ครับ มาเสียบตัวแปลงของจีนแล้วก็ <laughs> นี่เลยครับ อยู่ที่ 156 เท่านั้นเองนะฮะ ถามว่าความคุ้มค่ากับราคา 600 กว่าบาท ถามว่ามันดีหรือเปล่า ก็ถูๆไถๆได้นะครับ ได้มาราคา SSD ก็ได้มาถูกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้มา 600 กว่าบาท มีดีๆเลยก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ ตัวแปลงแบบนี้ แต่นี้ก็ไปดูเลื่อนๆดู ก็ไม่รู้ว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับ ได้มาก็ถือว่าเสียบติดก็ดีใจแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำให้ SSD เราพังหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับการ unbox ตัวแปลง SSD นะฮะ กับตัว WD Blue นี้ฮะ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ สำหรับคนที่ซื้อมาแล้วก็แปลงเป็นที่ใส่แบบนี้แล้วมันใช้ไม่ได้นะฮะ กับ iPad ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นเพราะอะไร หรือว่าไฟไม่พอหรือเปล่า หรือว่าตัว iPad นี้ยังงงอยู่นะฮะ สำหรับผมไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวก็เอาเก็บไว้ใช้นะฮะ เก็บไว้ใช้เป็นที่ย้ายข้อมูลสำหรับไฟล์ข้อมูลที่เราจะต้องย้ายไปใช้กับที่อื่นนะครับ แล้วก็ไว้สำรองข้อมูลลูกค้าตอนที่ไปถ่ายรูปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม